ครับผม สวัสดีครับ สายล่าครับผม มื้อนี้มาเอากอยครับ มาเอากอยก็เอานกมาต่อพร้อม นกมาขึ้นครับ โอ้ย บ่ได้ออกโดน หายก็นกใหม่บัดนี้ ฮอดบ่ขัน ฮอดบ่ฮ้อง บ่ได้ออกโดนครับเป็นปีเนาะ ยากเวียกหลาย เพิ่น เจิงเทิงเจิงเทิง เดี๋ยวเอาลงมาครับผม ครับผม มาฮอดหม่องใหม่ละ นี่ ด่างบ่ค่อยขันแหม มันเป็นหยังครับผม หรือผมบ่ค่อยได้เอาออกตากแดดบ่ เพราะว่าผมยากเวียกยากหลายครับ นี่ผมก็เอามาเอากอยนำ นี่กอยได้ส่ำนี่แหละ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ไปเอาอยู่ทางในพุ้นครับพุ้น ให้น้องเขาไปเบิ่งก่อนครับ เนี่ย ผมก็จะได้เอาขึ้นเบิ่งเนาะ มื้อนั้นขันดีอยู่เด้มื้อนั้นน่ะ มื้อไปสนสองใบครับ อยู่ประมาณ 40-50 โล ผมไปหาเห็ดนะ ผมก็เอาไปนำ มีบ่ เครือบ่ใหญ่ มีหลายบ่ล่ะ มีหลายบ่ ถ้ามีหลายสิเอานกขึ้น นี่ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันเบิ่งว่ามันสิโอเคบ่ นี่ ด่างบุญรอดก็ได้ขายไป เปิดแบ่งไปแล้วครับ ราคาบ่แพงดอก เพราะว่าช่วงนั้นผมบ่มีเวลาเลี้ยง ผมก็เลยคิดฮอดอยู่ว่าสิไปเอามาคืน ไปเอาหลบมา เพราะว่ามีแค่นกเต้นสองตัวครับ โอ้ย นี่ครับ ด่าง เอา สิเป็นด่างแบบใด ด่างหน่อไม้ส้มบ่ เอา ลองเบิ่ง เจ้าด่าง จะเอาขึ้นกันครับผม ครับผม ได้เอาขึ้นแล้วครับ จักแบบนี้บ่ครับ หัดใหม่ครับ คนกับนกก็ส่ำคือกันละ หัดใหม่เบิด เพราะว่ามันห่างหายโดนละ นี่ครับผม จักถืกจักผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ บ่ได้ต่อโดนครับ ลงหน้าลงหลังเบิดแล้วครับ งาใบไม้กับต้นไม้ก็บ่คือกัน นะครับผม เดี๋ยวไปหากอยก่อนครับผม
ใส่ละ คือบ่มี
นี่ นั่นละ เออ ตีนเหยียบตอกหันพง มีดก็บ่ได้เอามา โอ้ย กัดศพบาดเบิดละศพ มันคาฮากหน่อยๆ เนี่ย มันเอายาก อู้ย ใส่ๆ มาสู้มึง เอ้ย ยกมา บอกให้ยกมา ยังโยนมาอยู่ แต่มีเมียมันไวกว่านี้ เต็มถังเลยปัน ใส่ยก
มีส่ำนี้บ่
อย่าวางทับหัวกันเด้ นี่
บ่ขาดเลย สนิทดึงบ่ออก
ตอนนั้นหัวใหญ่กว่านี้
แล้วผมมันหัวใหญ่นะ
แต่หัวน้อยๆ สิก็ดีกันนะ เฮ็ดง่าย
แต่ผลมันหัวใหญ่ที่เครือมันทอนี่มือนี่ อันนี้เครือมันทอเล็บนี่
ตัวนี้เห็นก็ได้ง่ายคือกันล่ะ มันบ่ได้ไปปาดออก ยากเครื่องสุยอีกละ
บ่อยากเลย
นกก็บ่ฮ้อง เงียบกิ๊บ
จังฮ้องคราวเดียว บ่แม่นมันมีแนวมาหามันบ่
ฮ้องในโทรศัพท์ เงินออกไง ไปเอาคืน <laughs> เอาผู้หลอดไปคืนก่อน
ขาย มึงขายบักหลอดบ่ ขายบักบุญหลอดแล้วว่าซั่น กูว่าตั้งแต่ขายตัวใด
ขายไปแล้ว เดี๋ยวไปซื้อคืนคือเก่า ขายให้บ่บุ อีก อีกบ่ถึง จึงเข้าไป เออ
นั่นเดี๋ยวนะ หัวใจมันสองหัว
ครับ
โอ้ย
นี่เครือ
โทน
เครือน้อยๆ น้ำๆ นี่ เท่านี้ โอ้
เอามาโหลด
เอามา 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 มันหลายอยู่ตัว
ไปตาเจ้า
มันบ่ดับแนวดอก
เอามา เจ้าไปก่อน คุณเครือ
โอเค เอ้ย หัวใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย หัวใหญ่แฮง หัวใหญ่แฮง
อันนี้กูว่าจะบ่แม่นดีว่าไง
ก็ค่อยว่าเครือนั่นล่ะ
เนี่ย
สาธิตคือบักตึกอย่างนี้ล่ะ เห็นล่ะ เห็นล่ะ เครือมันคือเป็นจังซี่
อันนี้กอยขาว
ไหน
นี่แหละ
กอยข้าวเหนียว
กอยข้าวเจ้า โอ้โห ตัวนี้แบบใหญ่เนาะ หัวตอกสองหัว
โอ้ ใช่ ใช่ ทุกคนมีบ่ เงียบไปพุ่น
นี่เครืออีกเครือหนึ่ง
นี่เครือ
ใช่ แม่นบ่ ใส่หากมัน
พุ่น
เขากุนเราบ่
ยัง
เครือมันเป็นลมอยู่นี่เลย
ตอก มันเห็นมือข่อยนำเลย
เครือมันตอก
มันสิเป็นหยัง มือใส่มือใหม่ นี่เด้ หากนี่ตัวนี้
นี่เด้อันหนึ่ง
นี่เด้ เครือทั้งนี้ มันแม่นอยู่บ่
แม่นนั่นล่ะ
ไอ้เครือมัน
นั่นล่ะ
โอ้ ตัวนี้มันขาด
เสร็จแล้ว
โอ้ ตัวนี้คือบ่มีหัว
มาครับ หัวของใหญ่บัดนี้
งัดบ่ขึ้นเลยว่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง โอ้ หลายหัวอยู่ตัวนี้ พูดพี่ นี่ครับ มันเป็นเครื่องสิ ก่อย นี่ครับ
โอ้ย คนบ่ถมเลย
อย่าอุย อย่าอุย งำเข้าไป
นี่นาง ใบมันแซวอยู่นี่
อย่ากวนห่างไอ้ตี้ มันบ่ได้หัวใหญ่ปานนั้นดอก
ว่า มันสวดขึ้น
เดี๋ยวบ่เห็นโพนมันบ่
โพนมันคืออีนี่ว่ะ
พี่หัวมาทางพี่ พี่ตัวซาบทางพี่ ซาบไป นั่นละอีก ออกแล้ว ออกแล้ว เออ
เฮ็ดจังไง
มันสมกินข้าวมื้อละแปดเทื่อนะแม่ น้อง เออ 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 อู้ แบบนี้เลย สับอันนั้นก่อนนะ สับเครือก่อน นั่นละ นั่นละ เห็นบอกมาเลย โอ้ย นี่คือขาดเครื่องเสีย นี่เท่านี้ อย่าว่าเถอะ
เดี๋ยว โอด
หมุนไปทั่วทีปทั่วแดน จักหมุนบ่มีประโยชน์อิหยังบ่แม่น
บ้าบ่ กูเอาอันนี้ไปไว้
บ่มาทางพี้
แต่เท่านั้น เออ เกินว่าซั่น
สามสี่หัว
คุ้มอยู่ดอก
นี่ นี่ นี่
เห็นอยู่
ให้เขาเซาเมื่อยก่อนดีๆ เล็งเอา เล็งเอาปานนั้น
บ่แล้วเนาะ
สอบ กศน. พุ่น
ขุดอยู่บ่ หม่องมันบ่ขึ้นภู
ขึ้นรถ กดรถ ขึ้นบ่ขึ้นมันก็มีหัวกันล่ะ นั่นแหละ ใหญ่พร้อมตัวนั้น นั่น มันบ่มีมีดยังว่า ตอนมีมีดมันง่าย แซะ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 ข้างๆ มับโลด ถมไว้คือเก่า อนุรักษ์ อนุรักษ์ ใส่นั่นผู้นี่บ่แม่นบ่นี่ บ่แม่น
แม่น
ใส่
เจ้าก้นตัวนี้
มันบ่แม่น
แม่น
หาตัวก้นตัวนี้ก่อนนี่
อุ้ย ตัวนี้เจ้าของก้น ตัวนี้แบบเจ้าต้องก้นไหม
ที่ไหน วัด มีหัวพี่น้อง
คือเนี่ยบ่เห็นเลย
อุ้ย อุ๊ย นี่วิธีเอาก๋วย แบบบ่มีมีด นั่น สับเลย
โอ้ย แสงหลายแฮง
อือ
บ่เห็น
เห็น
มันมีแสง
เห็นคือเก่า เอาขึ้นมา เอา
โอ้ย อันห่า
เอาเน่าตัวนี้เน่า
บ่
แม่นบ่
บ่เน่า
เอา พอ คาฮากไม้ เออ แดดฮ่มเนี่ยเถาะ บัดมาหาเฮ็ดเวียก แดดเอาเหลือ บัดนอนอยู่เฮือนคือจั่งบ่มีแดดแท้
มันบ่ได้ออกข้างนอกจักเทื่อ มันก็จั่งซั่นติ
โอ้ย นอนอยู่ข้างนอกมันสิเป็นหยัง บ่มีฮอดฮ่ม บ่มีฮอดแดด เวลาออกมาเฮ็ดนี่ แดดว่าซั่น
แกงเฮาซื่อๆ ดอก
นี่ที่ละมองมันสิเอาหยากนี่ ย้อนว่าหยัง มันคาฮากไม้ หมดบ่ ค่อยๆ มดตำเอาสะเดือตายไปเด้ เอ้า มีอีกบ่ โอ้ ยังอีกตัวนี้ เบิดแล้ว
ตาย น้ำไม่ได้ทางนี้ ตายแล้วบ่ ตายแล้ว
ตายแล้ว
เบิดยัง
ไปกินน้ำก่อนมั้ง สิตายสิมา
อื้อ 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 บอกแต่ปะนะ ออกไปพูดสิได้บ่
ใส่ หมุนไปที่
โอ้ยกำลังย่างขา
ไป ไป ไปนอนทาง ไปนั่งถ่าก่อน กินน้ำก่อนเจ้าค่ะ
ขาอ่อนแล้ว
ครับผม นี่มาเก็บหน่วยบักกอกนี่ กอกป่า
หน่วยงาม
อุ้ย ตัวน้ำงาม <laughs> เฮ้
หน่วยนี่บ่เอา
จะเอาจังใด เอานึ่งเขียวๆ นี่บ่ ใส่ นี่
มือสั่นเว้ย
หิวข้าว นี่ โอ้ย กล่องโทรศัพท์ อะไร เอาลงดู เก็บบักกอก เก็บบักกอก หิวข้าว กินไปเรื่อยๆ เจอตัวมาสิเซย แซ่บอยู่บ่ ฝาดอยู่บ่ บ่เหลือ
ส้ม
ส้มเลย กินหน่วยบักกอก เก็บก่อน เก็บก่อน
ตอกเอาไปตำบักหุ่งแซ่บนี่
นี่ ตำตัว เอาถุงเสือมาใส่ เอาใส่ถุงเสือนะ เอาใส่ถุงเสือไว้พอแล้ว
ทางพี่
ไป
พี่ได้ทางเขา อุ้ย มือสั่นไอ้ตอกนั่น เจอเจ้า
หิวข้าว
บักกอกกระแซบ
เอาใส่ถุงเสือใส่
ถุงเสือมันสิใส่ได้เบิดหลายบ่
ถุงผ้านี่สองถุงก็พอดีกินตัวนั้น
มานี่กูสิใส่ถุงเสือ
โอ้ย หน่วยจังซั่นต้องเอาดอก
นี่ครับผม
แกนได้ล่ะ
สิเมือแล้วครับ เก็บหน่วยบักกอกก่อน สิเมือล่ะ แซ่บอยู่บ่ หิวข้าวเด้ กินได้ เฮ็ดหลายเก็บหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งัดตัวถุงผ้าไป
เป็นหน่วยหน่อยใช่ปะ
โอ้ย มือปากกอกปลามันสิใหญ่ปานใด
ให้ปะนา ปะนามีถุงเสือใหญ่
เอา เก็บ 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 พอ แต่เสือทหารมาในจังกว่านี้อีก
เป็นตะเก็บเอาอยู่
เก็บเอาหน่วยนั้นไปปลูกอยู่เฮือนบ่ได้บ่
แซ่บ
เกิดบ่
เสือซิมมึง
โอ้ย คนหิวข้าวมันก็แซ่บเบิดแล้ว ยังไง ห่วย ห่วย ไป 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 ไปเอาก้อยมา สตาร์ทรถไว้ เขาเอารถหนีนี่ ให้งามๆ เด้นี่ เอาเร็วๆ เร็วๆ
คนยางบ่ออกหอยเลยแม่
แน่มึงรถได้ใหญ่
ข้อยเอาเท่านี้
พอ พอ ไป ไปสิล่ะ หุยเล่หุย หุยเล่หุย โอ้ย ขาอ่อนขา ลมกุบน้ำซะหน่อย ให้ง่ายๆ ครับ ครับผม มาหากรอย กรอย กรอย โกรมันพระ ไปได้บ่ล่ะนะ คือมันเป็นตัวสีตัวเด่น ไปแล้ว ไปแล้ว
จะยกใส่บ่ากูอยู่ทางนั้น กูสิย่างเอง ฮะ ทางนั้นมันบ่แม่นทางไปเด้นั่น ต๊อกต๊อก
ไปแล้ว
กูสิหา นี่ ได้ละค่ะ ห่านี่ก็เป็นตาซังเด้ หลายตายเอาน้ำเล็บแมวนี่ก็ได้ นี่ ออกได้แล้วบ่ มาหามเอาพี้มา กูสิแบกเอง
ย่างไปโลด
กูสิแบกเองมา
ไปโลด ไปโลด
มันยกยาก เอามาใส่นี่อีกติล่ะ มันหลายโพด
ปึ๊บ ปึ๊บ
เอามาใส่นี่อีกยังวะ เอาปรุงก่อนตอก
โอ้ย ไป ไป ไป
ไปบ่ฮอดดอกไอ้ตอก
มันบ่ฮอด มันอันนี้ มันทางออก
ตัวนี้
นี่ทางออก เอามาใส่นี่อีก
อย่าอยากเลย
ยกมา ยกมาใส่บ่า
บ่ บ่
บ่ มายกมา ยกมา
เอาออกอีก
มันหนัก มันหนัก มันหลายแฮง หามผู้เดียวนั่น มา
เดี๋ยว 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 โอ้ย น้ำยัง ครับผม กลับบ้านแล้วครับ นี่ ก้อยก็ได้ ด่างก็บ่คันครับ ฝึกอีกยาวไกลอีก นี่ ก้อยครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ บ่คัน บ่คัน